ชีวประวัติของมิตรฐิติมาแสงโชติ ชีวิตครอบครัว มิตรฐิติมาแสงโชติเกิดเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 ก่อนถึงแก่กรรมอยู่บ้านเลขที่ 999/125 หมู่บ้านก้าววัฒนา บางแค กรุงเทพ มิตรฐิติมาแสงโชติเป็นบุตรคนที่หนึ่งของคุณพ่อเล้งและคุณแม่แพรหงฮึก มีพี่น้องรวมทั้งหมด 4 คน คือ 1. นายมิตรฐิติมาแสงโชติ 2. นายอนุสรณ์จันทำรงคุณ 3. นายรังสรรค์จันทำรงคุณ 4. นายเขมรัตน์จันทำรงคุณ ชีวิตการศึกษา มิตรฐิติมาแสงโชติได้รับการศึกษาจากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกบรรณรักษ์ ชีวิตสมรส มิตรฐิติมาแสงโชติได้สมรสกับมาสเตอร์ Alongkorn Saengchote มีบุตรหนึ่งคน คือนางสาวณัชชาแสงโชติ ชีวิตการทำงาน มิตรฐิติมาแสงโชติได้ทำงานที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี แขวงบางไผ่ เขตบางแค กรุงเทพ ตำแหน่งอดีตหัวหน้างานห้องสมุด การจากไปของมิตรฐิติมาแสงโชติในครั้งนี้นั้นนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจต่อครอบครัว ญาติมิตร ตลอดทั้งผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก ขอกุศลกรรมความดีทั้งมวลที่มิตรฐิติมาแสงโชติได้กระทำและสร้างสมไว้ในภพนี้ อีกทั้งอานุภาพแห่งผลบุญที่ครอบครัว ญาติมิตร ตลอดทั้งผู้ที่รักใคร่นับถือได้ร่วมกันบำเพ็ญอุทิศให้ จงเป็นพลวปัจจัยเกื้อหนุนให้บังเกิดอานุภาพและพลานุภาพ จงดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของมิตรฐิติมาแสงโชติภรรยาของข้าพเจ้า จงประสบสุคติในสัมปรายภพชั่วกาลนานเทอญ